ตำรวจกำชับทุกหน่วยให้ไปลุยปราบเด็กแว้นมีเงินรางวัลนำจับให้ประชาชนนั่นแหละครับ สามพัน บาท เรื่องที่อยู่ดีๆตำรวจก็ยกขึ้นมาเกี่ยวกับการช่วยแจ้งจับเบาะแสของเด็กแว้นนะครับทีนี้เนี่ย เอ่อเห็นบอกว่าถ้าประชาชนแจ้งเบาะแสเนี่ยจะมีเงินรางวัลนะครับนำจับด้วย สามพัน บาทนะครับอยู่ๆก็มีข่าวโพล่งการทำงานของตำรวจในลักษณะนี้ออกมานะครับแต่ว่าเรื่องอื่นเนี่ยไม่ได้แถลงความคืบหน้านะฮะในการตรวจสอบองค์กรภายในต่างๆนะครับนี่ก็เป็นข่าวที่ตำรวจกำชับทุกหน่วยว่าให้ไปลุยปราบเด็กแว้นกันดีไหมช่วงนี้อาจจะงานเพลาๆหรือว่าถูกตรวจสอบกันเยอะก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ว่ามีเงินรางวัลนำจับให้ประชาชนนั่นแหละครับ สามพัน บาทนะครับโดยผบตรเนี่ยพูดเองนะครับขับเคลื่อนการป้องกันและปราบปรามการแข่งรถในทางกำชับหน่วยปฏิบัติทั่วประเทศแก้ปัญหาเด็กแว้นประชาชนให้ข้อมูลข่าวสารหรือแจ้งเบาะแสจะได้รับค่าตอบแทน สามพัน บาทนะครับไม่น้อยเหมือนกันในยุคที่ทำมาหารับประทานลำบากกันอย่างนี้นะครับยี่สิบกุมภาพันธ์ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ พลตำรวจโทประจวบวงสุขผู้ช่วยผบตรในฐานะ ผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและปราบปรามการแข่งรถนะครับ หรือว่าชื่อย่อคือสปขตรนะครับเป็นประธานการประชุมขับเคลื่อนศูนย์โดยมีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมนะครับโดยมีการกำหนดมาตรการกำชับให้ทุกหน่วยนะครับทั้งตำรวจในบชนและก็ตำรวจภูธรนะครับ นะภาคหนึ่งถึงภาคเก้านะครับและก็ ทางทางหลวงนะครับเข้าไปป้องกันและปราบปรามการแข่งรถที่มีความผิดนะครับเร่งกวดขันนะครับเพราะตอนนี้มีการร้องเรียนเข้ามามากนะฮะแกบอกว่ามีการร้องเรียนเข้ามามากเหลือเกินเพื่อความปลอดภัยจริงๆประชาชนก็สามารถตรวจสอบได้ช่วยกันได้ทั้งทุกช่องทางนะครับออนไลน์อย่างเช่นมีคลิปแข่งรถ มีการขับรถที่ไม่คำนึงถึงความปลอดภัยร้านค้าออนไลน์นะครับนะ on ground ต่างๆเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจตาแหล่งมั่วสุมจุดนัดหมายสถานที่ร้านขายอะไหล่นะครับที่จะนำไปสู่การแข่งรถเนี่ยนะฮะไปตรวจสอบกันได้ไอ้พวกร้านดัดแปลงรถนะครับ ร้านซิ่งรถกันเนี่ยนะครับร้านแต่งซิ่งโรงงานนะครับร้านท่อไอเสียที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับดำเนินการนะครับตามกฎหมาย ทุกรูปแบบครับนะครับก็จะมีการขยายผลแล้วก็ ผู้สนับสนุนนี่ก็ถือว่ามีความผิดนะครับอย่างเช่นผู้ผลิตผู้ครอบครองผู้จำหน่ายผู้ประกอบให้ร้านดัดแปลงนะครับยุยงส่งเสริมอันนี้ก็ใช่นะเดี๋ยวไปดูก็โดนจับด้วยนะครับนะมีข้อหาสนับสนุนการแข่งด้วยนะครับ มีพวกกองเชียร์พวกแอดมินเพจต่างๆนี่ก็โดนด้วยนะครับคุณทำเพจแข่งรถถ่ายทอดสดแข่งรถนี่คุณก็โดนด้วยนะถือว่าส่งเสริมกรณีการสืบทราบว่ามีการพบเห็นรวมตัวกันแจ้งได้ที่สภ.และก็สน.ทั่วประเทศนะครับเพื่อจะให้ทุกฝ่ายเนี่ยยุติ แล้วก็สามารถเข้าไปจับกุมได้โดยเร็วพลตำรวจโทประจวบยังบอกว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ความร่วมมือนะครับในการแสวงหาข้อเท็จจริงกับประชาชนด้วยนะครับการแจ้งเบาะแสข้อมูลก็จากเครือข่ายประชาชนในพื้นที่กำชับเพิ่มเติมให้ทุกหน่วยให้ความสำคัญในการรับแจ้งเหตุนะครับร้องทุกทุกช่องทางนะทุกช่องทางที่เป็นตำรวจเนี่ยสามารถจะแจ้งแจ้งกันไปได้นะครับถ้าตรวจสอบข้อมูลแล้วนะครับสามารถ ติดต่อกลับได้เนี่ยนะครับก็จะนำไปสู่การดำเนินการทุกกรณีทุกคดีนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้กลับมากระทำความผิดอีกนะครับนอกจากนั้นสิ่งสำคัญคนอยากรู้ครับ สามพัน บาทจะได้ได้ยังไงนะครับ สามพัน บาทจะได้ได้ยังไง ในขั้นตอนการสืบสวนสอบสวนถ้าปรากฏข้อเท็จจริงโดยละเอียดทุกกรณีขอประชาสัมพันธ์ว่าประชาชนผู้ที่คือหลังจากการสืบสวนสอบสวนและมันเป็นตามนั้นจริงๆนะครับประชาชนคือมันไม่ได้ได้ได้ง่ายแบบแจ้งแล้วได้เลยนะครับแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่เป็นการตอบแทนกันและกันนะครับประชาชนผู้ให้ข้อมูลหรือแจ้งเบาะแสสามารถนำไปสู่การจับกุมความผิดในการแข่งรถได้ในช่องทางต่างๆทั้งแจ้งไปศูนย์ หนึ่งเก้าหนึ่งสายด่วนหนึ่งห้าเก้าเก้าโซเชียลมีเดียสปกตรผู้แจ้งจะได้รับค่าตอบแทนรายละ สามพัน บาทนะครับโดยในปัจจุบันมีประชาชนนะครับแจ้งมาแล้วและได้รับค่าตอบแทนจริงๆแล้วนะครับอันนี้คงไม่ได้เป็นม้านะครับนะเป็นเงินทั้งสิ้นนะยี่สิบสามรายเนี่ย หกหมื่นเก้าพัน บาทและยังทิ้งท้ายว่ามีความมุ่งมั่นนะครับตำรวจเนี่ยมุ่งมั่นในการจับจริงๆนะครับดูแลประชาชนจริงๆทุกสถานีจับกุมนะครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์